สวัสดีค่ะ วันนี้ MPV ก็จะพามาแนะนำรถตักล้อยางนะคะ คันนี้จะเป็น KOMATSU รุ่น WA สามศูนย์ หนึ่ง นะคะ เป็นเครื่องยนต์ KOMATSU เครื่องสองสูบนะคะ เดี๋ยวเราไปชมสาธิตกันเลยค่ะ บุ้งกี๋คันนี้จะจุได้อยู่ประมาณ ศูนย์จุดสาม คิวนะคะ เป็นเอวอ่อน ในส่วนของเกียร์นะคะ เขาก็จะมีเป็นเกียร์เดินหน้าสามเกียร์ แล้วก็เกียร์ถอยหลังสามเกียร์นะคะ ใครสนใจนะคะ ก็สามารถติดต่อสอบถามนะคะ ได้ที่เบอร์ ศูนย์ แปด หนึ่ง แปด สาม ศูนย์ สอง เก้า ศูนย์ เก้า นะคะ ติดต่อคุณจิรโรจน์ได้เลยนะคะ เดี๋ยวจะพาไปดู ใกล้ๆนะคะ ค่ะ ขอบคุณค่ะ